นี่คือ Eurofighter เป็นเครื่องบินปีก Delta Wing ที่ดีที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นเครื่องบิน top rank ที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า Eurofighter เป็นเครื่องบิน rank 8 BR อยู่ที่ 14.0 และสำหรับ Ground LB อยู่ที่ 12.7 ในเกมตอนนี้เรามี Eurofighter ถึง 3 ลำด้วยกันคือ เยอรมัน EF 2000 อังกฤษ ไต้ฝุ่น GRC และอิตาลี F 2000A เหมือนจะเป็นลำเดียวกันนะ แต่มันมีข้อแตกต่างอยู่เดี๋ยวผมบอกอีกที ทั้ง 3 ตัวนี้ผมขอใช้ EF 2000 ของเยอรมันนะครับ เพราะว่าผมปั่นอยู่แค่ประเทศเดียวนะ งั้นเรามาเริ่มกันจากที่ Flight Performance กันก่อนดีกว่า Flight Performance ผมบอกได้เลยว่ามัน powerful มากๆ เครื่องมันแรงมากๆ เราบินแป๊บเดียวแล้วเข้าความเร็วที่1 มัคแล้ว แต่ถ้าเรามาดูที่เครื่องยนต์คือ EJ 200 แรงขับเหมือนจะไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ F15E แต่ที่มันเร็วจนแซงคนอื่นได้นั่นก็เพราะตัวเครื่องมันเบาทำให้แรงขับต่อน้ำหนักของ Eurofighter คือดีมากๆ ถ้าคุณบินไต่ความสูง คุณจะบินไปได้ไวมากๆ และคุณจะทำความเร็วได้ถึง2 มัคเลย แต่ในสถานการณ์จริง คุณจะทำความเร็วได้ถึงแค่ประมาณที่ 1.6 มัคเท่านั้น เพราะคุณก็ต้องหลบจรวดด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปบินเพดานบินต่ำ คุณจะบินเร็วได้แค่ถึง 1.3 มัคเท่านั้น เพราะว่าปีกคุณจะแตกเอาซะก่อน แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปิด Afterburn ตลอดเวลาก็ได้ นั่นก็เพราะ Eurofighter สามารถทำความเร็ว Super Cruise ได้ โดยไม่ต้องเปิด Afterburn คุณก็จะเข้าความเร็วที่ 1 มัคได้แล้ว แล้วเรื่อง Dogfight ล่ะ โอ้ เรียกได้เลยว่าเครื่องส่วนใหญ่มันสู้ได้เกือบหมดเลย ขนาดจรวดแพนเซียที่ว่ามันโหดๆเนี่ยครับมันยังหลบได้ง่ายเลย ยกเว้นเครื่องปีก Delta Wing ด้วยกันเองที่มันจะสู้กันสูสีหน่อย แต่หลังจากนั้นก็คือขึ้นอยู่กับฝีมือคุณในการบินแล้วนะครับ แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่มันจะฉุดรั้งความคล่องตัวระดับปีศาจนี้ก็คือแรง G เนี่ยแหละ ในหลาย ๆ ครั้งคุณอาจจะเสียจังหวะเพราะแรง G เนี่ยแหละครับ อันนี้คือผมอัพนักบินขึ้นเป็น Expert แล้วนะครับ ทนแรง G ได้สูงสุดอยู่แค่ 12G แต่ผมก็ยังเจอหน้ามืดได้บ่อยอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้นักบินทนแรง G ได้มากกว่านี้ คุณก็ต้องอัพนักบินเป็นระดับ Ace แน่นอนว่า Flight Performance ที่ผมบอกไปทั้งหมดทำให้เรียกได้เลยว่าเครื่องบินเหล่านี้มี Flight Performance ที่ดีมาก ๆ อีกตัวหนึ่งเลยนะตอนนี้ ต่อมาคือ RWR Patriot Dash หรือเรียกง่ายๆว่า DAS เป็น RWR ของ Eurofighter และเป็น RWR อีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆ สามารถตรวจจับสัญญาณได้รอบทิศทาง และสามารถตรวจจับสัญญาณได้ย่าน C ถึง K band มี IFF บอก นั่นทำให้ RWR ตัวนี้มันแทบจะบอกทุกอย่างเลยว่านั่นคืออะไร และคุณยังมี Counter Measure ถึง 384 นัด ถือได้ว่ามีเยอะมากๆ รองจาก Gripen และมันยังมีระบบ Missile Approach Warner ด้วย หรือก็คือระบบ MALW เนี่ยแหละ ที่จะแจ้งเตือนการพุ่งเข้ามาของจรวดทั้งเรดาร์และ IR แต่ผมแนะนำให้ปิดการปล่อย Counter Measure อัตโนมัติของระบบ MALW นะครับ เพราะว่ามันจะกิน chaff กับ flare โดยสิ้นเปลือง ฉะนั้นให้ฟังมันเตือนอย่างเดียว แล้วเราก็กดปล่อยเองก็พอแล้วครับ แต่ระบบ MALW ไม่มีใน F 2000 ของอิตาลีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่ของอังกฤษจะดีที่สุด เพราะนอกจากระบบ MALW แล้วเนี่ย มันยังมีระบบ LAW ด้วย หรือก็คือ Laser Approach Warner คือจะแจ้งเตือนการล็อกเป้าด้วยเลเซอร์เนี่ยแหละ โอเค เราพูดถึงเรื่องการป้องกันตัวของมันแล้ว เรามาดูพลังทำลายล้างของเครื่องกันเลยดีกว่า ในเรื่อง Air to Air ครับ Eurofighter มีปืนแบบ Mauser BK21 เป็นปืนที่แรงมากๆ แต่กระสุนมีแค่ 150 นัด ก็ยิงให้แม่นหน่อยนะ จรวด IR จะมีให้ใช้ทั้ง AIM-9L ซึ่งคุณก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้ก็ได้ อีกอันก็คือ AIM-9M เป็นจรวด IR ที่ดีมากๆ และยังมีควันน้อยอีกด้วย เรียกได้เลยว่าเป็นจรวด IR Stealth เลย แล้วก็ AIM-9L พิเศษสำหรับเยอรมันก็คือ AIM-9LI ซึ่งมันก็คือ AIM-9M แต่ไม่มีระบบควันน้อยนะ ต่อมาคือจรวดเรดาร์ Spam Ram B เป็นจรวดเรดาร์ Fox 3 ที่มี IOG เลี้ยวได้สูงสุดถึง 35G เป็นจรวด Fox 3 ที่ดีมากๆ ยิงได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล สำหรับ AMRAAM คู่กับ Eurofighter ถือว่าดีมากๆ ด้วยความที่ว่าเครื่องมันแรงมากๆ ทำให้คุณมีระยะหวังผลของ AMRAAM ที่สูงมาก ต่อมาคือ Air to Ground ระเบิดมีทั้ง unguided และก็ unguided ระเบิด unguided จะมี Mark 83 Mark 84 แต่ของอังกฤษจะไม่มี Mark 83 ใช้ แต่จะใช้ระเบิด GP 1000 แทน ระเบิดไกด์จะมี Mark 18 อังกฤษใช้อยู่แค่ชาติเดียว มีแค่ laser guide อย่างเดียว ส่วนระเบิดอีก 3 ตัวจะมี GBU 54B LI Dam Paveway 4 และ GBU 48 มีแค่อังกฤษเท่านั้นที่ไม่มี GBU 48 ใช้ ระเบิด 3 ตัวนี้ระบบไกด์จะเหมือนกันก็คือ Laser Guide บวก IOG และ GNSS หรือก็คือใช้ guide เลเซอร์และ guide GPS ได้ในลูกเดียว Eurofighter มี AGM แบบ Brimstone ที่ติดไปได้ถึง 18 ลูกด้วยกัน เป็นแบบ laser guide นะครับ และนี่เป็น AGM ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยจรวดลูกเดียวสามารถ one shot kill รถถังได้ โดยรวมแล้วคือ Eurofighter เป็นเครื่องบิน multirole ที่ดีมากๆ ยิ่งกับอาวุธ CAS ที่ดีแล้วแบกไปได้เยอะอีกเนี่ย คือดีมากๆเลยครับ ระบบช่วยเล่น ระบบช่วยเล่นมีครบเครื่องเลยนั่นก็คือ CCIP CCRP HMS ต่อมาคือระบบตรวจจับเรดาร์ Captor M เป็นเรดาร์หลักของ Eurofighter เป็นเรดาร์แบบ Pulse Doppler Radar ระยะตรวจจับกับโซนการค้นหาถือว่าดีมาก แถมยังมี Data Link อีกด้วย แต่ด้วยความที่เรดาร์มันยังเป็นแบบ Pulse Doppler Radar ทำให้การตรวจจับเป้าหมายมันจะไม่ต่อเนื่องมากนัก ผมแนะนำให้ปรับโซนการค้นหาให้อยู่ในระดับกลางก่อน พอเลือกเป้าหมายได้แล้วก็ปรับโซนให้อยู่ในระดับแคบที่สุด เพื่อให้ความแม่นยำกับจรวด Fox 3 นั่นเอง นั่นแหละครับที่ผมแนะนำ แต่ Eurofighter นอกจากจะมีเรดาร์แล้วยังมีระบบตรวจจับ IRST และกล้อง optical ด้วย ระบบนี้นะครับจะมีแค่ใช้ของอังกฤษกับอิตาลีเท่านั้น กล้องมันจะคล้ายๆกับของลาฟาวเลยครับ แต่จะซูมดีกว่า IRST ใช้เป็นระบบตรวจจับรองได้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ Eurofighter ยังติด Targeting Pod ได้อีกด้วยแบบ Lightning 3 เป็น Targeting Pod ที่ดีที่สุดแล้ว เพราะมันหันได้เยอะและกล้อง thermal ชัด และยังซูมได้เยอะมากๆอีกด้วย Eurofighter โดยรวมแล้วเป็นเครื่องบิน multirole ที่ดีมากๆ มีเรดาร์ที่พึ่งพาได้ และอาวุธแบกได้เยอะและหลากหลาย มี Flight Performance ที่ดีโคตรๆใน ARB คุณเล่นได้หลายแนวมาก คุณจะเล่นบินสูงหรือบินต่ำหรือคุณจะเล่นสู้ระยะใกล้หรือระยะไกลก็ได้ คุณเล่นได้หมดเลย ใน Ground RB ถ้าคุณเล่น CAS เก่งๆ ผมบอกได้เลยว่า SAM กับ AA แทบจะฆ่าคุณไม่ได้เลย และอาวุธ CAS คุณยังโหดมากๆอีกด้วย แต่ข้อเสียหลักๆของคุณก็คือแรง G มันจะเยอะหน่อยเวลาจะหลบจรวดหรือเวลาคุณจะ dogfight บางครั้ง แล้วก็เรื่องบั๊กตัวเครื่อง อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าบั๊กมันเป็นยังไง มีแค่อันนี้อันเดียวที่ผมเห็นได้ชัดเจนสุดแล้วว่าเออ มึงบั๊กจริง ๆ แต่นี่เขาก็แก้ไปแล้วนะ ถือแบบนั้นก็เถอะครับ Eurofighter ผมว่ายังให้เป็นเครื่องบิน top rank ที่ดีมากๆอีกลำหนึ่งเลย แถมยังเท่อีกด้วย ผมให้ได้เลยครับว่ามันคุ้มมากๆที่คุณจะปั่นมาเล่นทั้ง 3 เครื่องเลย โอเค นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูครับผม ส่วนวิดีโอต่อไปตอนแรกผมจะทำเกี่ยวกับลาฟาวต่อจากคลิปนี้เลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะใกล้อัปเดตแล้ว เพราะว่าตอนนี้เกมก็เริ่มปล่อย dev blog อันแรกออกมาแล้ว ผมก็อาจจะทำของใหม่ก่อนแล้วค่อยกลับไปทำคลิปลาฟาวต่อ ก็รอดูกันได้เลยครับ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาดูครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ